GarminForerunner245Music นะครับ เครื่องนี้อาการที่ส่งมาก็คือชาร์จไฟไม่เข้านะครับ ไม่มีการกินกระแสไฟชาร์จนี่นะฮะ อันนี้เป็นสายชาร์จของลูกค้าเองนะครับ ตรวจเช็คแล้วสายชาร์จของลูกค้าไม่ได้มีปัญหานะครับ จุดชาร์จก็ยังสภาพดีนะครับ ตัวเครื่องยังเปิดติดนี้ก็ ซ่อมได้แน่นอนนะครับ ก็ตรงนี้นี่นะฮะต่อสายชาร์จแล้วไม่มีการกินกระแสไฟชาร์จนะครับ ก็เป็นที่ชิประบบไฟชำรุดบนบอร์ดนะครับ ภายในนะครับ ก็ตัวเครื่องก็มีตรงหน้าจอตรงนี้นะครับ เป็นจุด dead pixel สีขาว ซึ่งโดนแรงกระแทกมานะครับ มีฟิล์มกระจกมาก็ แตกร้าวตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ ก็ ไม่แน่ใจว่าอยู่ข้างในนี้จะมองเห็นนะฮะนี่นะฮะ ก็ตรงนี้เดี๋ยวทำการเปลี่ยนชิประบบไฟให้ใหม่ก็กลับมาใช้งานได้ตามปกติครับ เครื่องเปิดติดแบบนี้ซ่อมได้แน่นอนนะครับ 100%ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ